สวัสดีครับท่านรองรัฐมนตรีคณะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ สำหรับการจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น นะครับจำนวนภาคการท่องเที่ยวระหว่างกันในช่วงก่อนหน้านี้โรคโควิดด้วย และเรื่องการพัฒนาจุดตรวจหาเชื้อประสิทธิภาพของวัคซีน เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสุข ศบคพิจารณาว่า สามารถที่จะ ต่อแห่งชาติ ที่ชอบการปราบโรคโควิด -19 นอกจากที่มีการจัดหา ในเรื่องของ มาตรการด้านเศรษฐกิจด้วยทำไงให้เกิด การเดินทางการทำมาค้าขายของประชาชนได้ทำใจค้นคว้ามากมายไหน จากทั้งพบปะรัฐมนตรีของมาเลเซียผมก็มีการหารือหลายเรื่องงาน ในการที่จะดำเนินการตามมาตรการต่างๆเพื่อลดการระบาดและลดจำนวนเป็นการคาดการณ์เป็นการเตรียมการไว้แต่จะต้องพิจารณาสถานการณ์ตรงนี้ได้ ก็ยังคงจะต้องบริหาร แบบเดิมต่อไป